เราจะยกเลิกแผนการที่ไปป่าหิมพานต์ไม่ได้ โทษครับ แต่อาจารย์หมอ ได้ปรับตัวยาระยับได้แบบ
พรุ่งนี้หนูเดินทาง งั้นขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ เลยละกันนะคะ
สองร้อย ร้อยร้อย
เหมือนตุ๊ดเลย เหมือนตุ๊ด
ป่าหิมพานต์เป็นดินแดนที่เร้นลับ ตั้งอยู่ตรงนั่นไงตั้งอยู่บนมิติคู่ขนานขอโทษค่ะ นาลีผลพวกนี้ คุณพ่อของคุณเอาไปขายที่แผง นั่นไง แผงพระ
มันผลักเสร็จปุ๊บแม่งลุก
ตอนนี้คุณคุณ
ปัง
คุณคุณ
เดินเข้ามานี่ปะปึ้งเห็นตรงนี้ โพสไหม ถ้าแกอยากอยู่ในป่าเนี่ยจะจุดไฟเป็นอย่างเดียวมันไม่ได้
ฮูเล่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 ห้าห้า
หน่วยรบพิเศษเป็นหน่วยรบที่คุณอาสุนทรส่งมา คุณเชียร์คุณเชียร์พ่อแม่ เหรอ
เออ
แล้วไหนบอกว่าใช่ โอ้โห อยาก
ยังไม่เคยมีใครเห็นป่า เออ ยังไม่เคยมีใคร
ฉันว่าจะพาไปฝรั่งเศส
on air ไม่ได้แบบเนี้ย
ผมรับงาน ไม่เคยทำไม่สำเร็จ และพวก เดียวสิบหรือสามสิบแน่วะ
กลางกันพอ
พ่ออยู่ไหนอะช่วยหนูด้วย
พูดไปเรื่อย เหนื่อยไหมล่ะ
เหนื่อย
ขอโทษดูก็พูด
มันเดินมายิ้มแฉ่งเลย เชียร์แล้วไง ฉันรู้นะนะว่าฉันจะจัดการจะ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 จัดจะจัดการ